ความคิดนี้มันมาจากจิตนาที่ของจิตก็คือคิดะฉะนส้นความคิดนี้มันมาจากการปรุงแต่งของสังขารสังขารปรุงแต่งจิตลักษณะของความคิดนี้มันมีสองด้านดีและบดุดีคิดอดีตและอนาคตเวลามันเกิดขึ้นเนืสิบริหารจะเด่อันนี้เป็นการปฏิบัติขันสูงพอสมควรการบริหารจิตเพราะว่าในลักของการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนี่เข้าตรงหงู สรุปง่ายๆเวลามันคิดมากแต่หงว่หเามันคิดเวลาะหโหมันคิดมันก็จะดับลงแล้วมันก็สังขารก็จะบวบปุ่งแทงไปในทางที่เอ็นว่าเป็นอกุศลได้แต่ปกติแล้วเวลาความคิดเกิดขึ้นเนี่ยสังขารปุ่งแ่งปุ๊บเช่นมาความคิดเกิดข like ึ thinking ้นมันม <laughs> <that 's S 1> like, ันจะหงว่าคิดเรื่องอย่างคิดเรื่องอดีตหรือเรื่องอนาคตขั้นอดีตก็คิดเรื่องเรื่องเก่าคือเรื่องอนาคตก็สิ่งที่หาอยากเห็นหาอยากไปเป็นความฝัน แต่ว่ามันยังเป็่นความจริงมันยังเป็ี่นความฝันของเฮาอยู่นส้นขั้นเฮาบริหารความคิดบเปลี่ยนนี้เฮาก็จะลงเสร็จ่าเฮาจะเห็นคนมีแนวคิดฝูง่ารคิดว่าร้ายโยวยอา,าบางคนก็ติดกับความคิดที่เป็นอดีตก็มีปมดอยอยู่ตลอดเวลาลักการบริหารความคิดต้องต้องเข้าใจว่าเมื่อไรมันคิดมาแล้วเฮาเสเอาลงมองไหนี่ในลักปฏิบัติจริงบอกว่าให้หู หู้พูนามหู้คันหาความคิดเป็นนามเนี่ยนั่งอยู่ในเป็นหูมันก็เป็นดับลงถ้าคิดเป็นมันก็สบายคิดบุเป็นก็เป็นทุกข์คิดเป็นก็คือคิดมันเกิดเกิดแล้รฮูจักปล่อยวางมันบุปไปยึดติดกับมันนี่คือการบริหารคำโบราว่าสิไปหามความคิดไะไมีแต่เอาบริหารว่ามันคิดเสียให้มันไปทางไหนเสียให้มันไปในไงเบวกหรือเสียไปในไงลุกขึ้นยุกับเข้าจะบังคับ จะพามันไปเลยถ้าเ้าเข้าใจในหลักการปฏิบัติสมัยบริหารได้คิดมาปุ๊บเขากำานดหูมันมันก็ดับลงขันบุ่นเลฝึกสมาธิวิปัสสนากรรมฐานมันคิดปุ๊บยึดติดลดยึดติดมันก็พาไปปุงแ่งไปปุงแต่งไปเป็นทุกข์สุ้ท้ายคาตัวตายเนี่ยมัจะมีน้อยความคิดผู้ใดฝึกปฏิบัติเขาจะคิดเป็นคิดมาปุ๊บเขาจะบอกว่าเออนี้มันมันเป็นที่พียงความคิดแ้วกลับมหาปัจจุบันมันก็จะวางแล้วก็ ກໍຈະສະບາຍໄດ